ปันนี้เป็นครั้งที่72ตรงกับวันที่20เดือน1 2 5 6 9ข้าพเจ้านายวิบูรสินราภัยขอเปลี่ยนวาจาสัตรยาพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบชาธรรมพระทาสัาทางฆรูพุและเป็นอาจารยบูชาในองค์พระความบิติเถรอาจารย์อ,จจองค์หลวงป,ปู่สมเด็จหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุโมทนาในการสวดสัตยานข,ข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระตระตัสไตรคุบาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลจิตข้าพเจ้ามีสมาธิตั้งมั่นอันควรแก่การสวดสัตยานบนต่อไปชุนุมเทวดาสมันตาจะกล่ยาวว่าข้าตัวตาข้าเจ้าเทวดาสถาเมืองมูนิวราชมุนิวา มุนีราชาสาสุนันตุสังมกทางสักเกามจรรุเปสีคาตะเคจนิเวิมาเนทีเประเทศจกมจรุวค้าอันเนหีวัทุกเขตเตุมาจันตุเวะฉลศรวิสเนขมนัคาสีธรรมตาสิิกิยามวีราชสังสาตมีสุนันตุธรรสัวนกาโลยมัทันตาธรรมสานกาโลยมาทรนตาธรรมสาวนกาโลอยามปะทันตา โดยส่วนน้ำปการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะควาโตอัลลัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะควาโตอัลลัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะควาโตอัลลัตโตสัมมาสัมพุทธะโดยส่วนสัจจกิยรติฐานนัทิเมสรังอัญญพุทโธเมสรังวลังเอตินะสัจจะอาวิลาสติเมหุสัปทานทิเมสรังอัญญทมโมเมสรังวลังเอตินะสัจจะอาวิลาสติเมหุสัปทานทิเมสรังอัญญสังโฆเมสรังวลังเอตินะสัจจะอาวิลาสติเมหุสัปทา ประสริฐมหากรุนิโกนั่โฉติอาทิกาคาถามหากรุนิโกนั่โฉอาจฉริยสัพพปานิณปุเรตวาปริสัภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเจนะสัจจอาชนะมาห์ตุสะพูปัชวามหากรุนิโกนั่โฉหิตายาสพพปานิณปุเรตวาปริสัภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเจนะสัจจอาชนะมาหัตุสะพูปัชวามหากรุนิโกนั่โฉสุขายาสพพปานิณปุเรตวาปริสัภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเจนะสัจจอาชนะมาหัตุสะพูปัชวา โอส่มหาสมัยสูตรเอวังเมสุตังเอกางสมัยยังปักวาสเกตสุวิหารติกะปิดอรหลจมิงมาวันนี้มาตาพิคุสังเคนะสัจิงมรนจมมาได้หิพิคุสติหเพเหอานันเตหตหีชาเราร็ทาตุิเทวตาเยปุยเนี่สันนิปิตาโหติปะกวาตังทัสสัยาพิภูสัคจจะอรตโคจตุนังสุทวาสกายิกานังเทวนาเอตารโคติออยังปะกวาสเกตสุวิหารติกะปิดเอาหลบจูจะมิงมาอาวันนี่มาาตาพิคุสังเคชนะสัตว์ทิ้งบรรจมมาได้หีพิคุสเจ นวายามปีนะปะกวาเจนุปตะกเมยามะอุปนันมิจวะพระก่อตัวสันติกมบรเจคาถาปเสยมติอระโคตตาเทวตัเสยาชพปีนัมภะระวัปุริโตสันจิตังวาพ้าหังปาษาเลยภาษาลิตังวาพ้าหังสามิเชยาเอวะมิวสุชาวาเสศุเดวสุอันตริตาพระก่อตัวบุระตตุบตุระหังสุอระโคตตาเทวตาพระวันอาขวันตังขภิวาเทวตาเอกามันตาอังสุเอกามันตังทิตาขุเอกาเทวตาพระก่อตัวสันติกมาคานังขภาสิมหาสมโยปวันสิมิเทวะกายาสมะขตาขัตมาอิมังธรรมะสมัยยังสกิตายะวะปะ อเราโคอาเบราโคอปาราเทวตาเพราะว่าตัวสติกเกอีมากทางคาหังอาพาสิตตระตะพิคโวสมาในหังสุจิตตังอจากนุจุกันมะกังสุจัลธิวเนตันิคาเฮตวาอินทียานนีละขันติปฏสติตาติอาเบราโขอปาราเทวตาเพราะว่าตัวสติกเกอีมากคาหังอาพาสิชินาวกีดังชินาวปริคังอินะกีนาโอหะจะมตเมชาตเตจารันติสุทาวิมาราจคุมาต้าสุทันตาสุทุราติ อรหุบพราเิวตาพระโคตสติเกอมาขนังอราสีเยกิจิปทังสันคตาเสนเตฆมิสันติอัปยภูมิงปหายามุรุสังเทหังเทวะกิยังปริปุเรสันตีติอรหุะคาวาพิขูมันเตสิเยภูยนาพิคเวทัสสุโลตเทสุเทวตตาสานิปิตาโหตีตถาคตังทัสสนญาภิกุสังฆัเจเยปิเตพิคเวอเหตุสงิ์ตีธรมมทนังอรหันโตสมมาสุพุทะเตสปีพระควันตานังเอตาปรมายวเทวตตาสานิปิตาอเหตุสงเสริญอิสปีไม่ห่างเอตัลิเยปิเตพิคเวบิส ตาจาริปติตาทวิสันติสยตัปปิมาหังเอตาลิฮิอจิคีสามีปิคเวเทวะเกยังนามามิตกิติสามีบิคเวเทวะเกยังนามามิเตสีสามีบิคเวเทวะเกยังนามามิตังสุนาชาสัตวุการมนาสิกาโรธรรมภัสสีสามีทีเอมปะเตติโกเตปิคุภะวะโตปัจจโิสุลุบคะวะเอตัชโวจะ สีโลกัมุกัสสามีกษัตริยุภุมมาตัสทัศิตาเยสิตาคือิคราตพะรังปีตาตาสมาหิตาปูทูสีหาวะสักดีนาลุมะหังจามิสัมพุนโอชาจามนลสาสุทธาวิปัสนามนาวิราพิญจปจารเจตยารวาวันิกปิอัทเวสตโตอมันทิสัทธาสวัคเกศในเตเทวกายพิกันตาเตวิชนะตาพิกาโวเตจัตตปะมัคกุลงสุตวากุลิสัาสันังเตจัมปตุลุหุยานะอมฤตานาสัสนาอภิกสัตตมารักุงจิทาสังสตังสระ สตังเอเกสหัสสานัอุริสมาทักษุอัเกสัตมนฑกุธิสาสภาุพาอหุงจันจาศพังอภิญญายวะกิจวานาจกุมมาปตโตอวันตสัชาสัเกสรนีลาเตเทวกายาปิกันตาเตวิชนสาิโวเยวหังกิจิสามิกิินุปสโสสตตสหสวยาภูมิมาขวะอิิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสินมุธามนาิกามุิกุนาสมิติงวนางชสหัสสามาวัยยขานาัจันิโนยิมันโตชุติมันโตนัมมันโต ตาิกสสายขนนาโตนิโนอิยมันโตชุติมันโตวนมโตยสิโนมธมนาปิกามุิกุณาสมิติวนังอิเจเตสาสสหัสยขานานาโตนิโนอิยทมันโตชุติมันโตวนมโตยศสิโนมธมนาปิกามุิกุนาสมิติงวนังเวสมิตาปัญจสตายขนานาเจาันิโนอวมันโตชุติมันโตวนมโตยสิโนมธมนาปิกามุิกุณาสมิติวนางคิโรราชคีโกเวปุรสันิเวสนังพิโยนังนาสาง บุริมัจจที่สัราชาทตทภาษาสิัธฐานอาิปติมหาราชัยสติโสปุญจปิสตภาะวอินทมนามาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนัมนโตยสสิโนมทมนาอภิกมุภิกุนาสมิติงวนางถ้าขินจักที่สังราชาวิทุโหตปัสสติกุมาราทิปติมหาราชยสติโสปุญปิสตภาะวอินทมนามาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยสสิโนมทมนาอภิกมุภิกุนาสมิติงวนางปัจจิมัจจที่สั่งรา อิธามานามาพะรายอิทมันโตชติมันโตวันมันโตยสโมธามานาพิกรมุิกุนาสมิติวานาอุตตราจที่สังราชากุเวโรตปัสสติยัขณะอาิติมหราชายสิสุปุจจปิสตาาอินธมานามะพะ่ายอิทมันโตชุติมันโตวันล้มันโตยสนโมธามานาพิกรมุิกุนาสมิติวนาปุริมาที่สังชาตรัตโททัิเนนาวิรุหกปชิินาวิรุปโธกุเวโรรที่สังชาตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรน โยจะเทวสุตโตจะมาตลิจิตตเสโนตคันธโพนาโคราชาชนโสโภอาคุมุนจะศิโคเจวะติมบรูศิวเจใสเอเตจันเยจราชาโนมณภาส菩萨ชุบีโมทัมมนาพิกามุพิกุณาสุมิติงวนากรถาภูมินาภานาคาเวสราตถาตัสกากราสตราคูปยคาสหายเดพิยมุนาเทาตถาเทาจะอาคุนาคายะตัสสิโยอิระวโนมานาโคตวะคาสุมิติงวนางเยนาคาราเชสหาสาหานันติทิพาทิชาปะกิวิสุจิจักขูเวหายาสาเตวนามะชปัตตาจิตราสปัญญาอิติเตสานังอเบยตานาคาราชาณมาสิตบัน คาลสุปานาสรรนามากังสุพุธังชิตาวชินาเทนะสมุทรังสุรัสิตาพาโตรวาสวาเสตอิทิมันโตยัสสิโนกัลกันชามาบิสมาสุรัชานาเวคาสาเปวาจุติสุจิจจาปหาราโซลังค์จีสังหจันจารจัพพิปุตตานังสัตเปเวโรตนามะกาเจนะหิจาวาพริงเสนางราหูพันธัมุภาขมุสมายุยทานิพันธันเตภิขุนาสมิตติงวะนังอโปจเทวาปฏิวิจเตโชวายโยตถาคังวะลุนาวะลุนาเทวาสโมเจยะสาสักะเมตตากรุณากายิกาอักุเทวายัสสิโนวเเเสสตตทาาากยุปนนนัโน อิธิมันโตชุติมันโตวอนาวันโตยัสัชินโมธัมนาภิกามุงพิกุลนาสมิติงวนังเพรนโชจะเทวาสารีจะอาสมาจะทุเอยะมาจะทัสุปันิสาเทวาจะธรรมคุปปะกิตาสุริยะสุปันิสาเทวาสุริยมาคุปปะกิตานะคะตานิปุระกิตวะอาคุมันทวลาอากาวาสุนังวาสโวเสถโถตะกุบะคาปุรินาโถเสถเตนะทากายยาสเปนานันโตนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวอนาวันโตยัสัชินโมธัมนาภิกามุงพิกุลนาสมิติงวนังอาดาโคสาภูเทวาชาลามักกีศิคาริวาอริจกาจารโอจารุมมาอุปาาธิช โสเจตเถะากายาตะเพนานันโตนิโนอิธิมันโตชติมันโตวันมันโตยะสัชินมุทหมานาภิกามุงภิกุนาสิมิติงวะนังสมานามาหาสมานามารุสสะคุสุตมาอะไยสมานามาหาสมานามาหาสมานามารุสสะมุรุสุตมากิจชาปุสิกาอาคุอาคุมนุปุสิกาอาราคุาริโยเทวาเยจารีตวัสินโนปราคามหาปราคาอาคุเทวายะสินโนเสตเตระรากายาตะเพนานันโตนิโนอิธิมันโตชติมันโตวันมันโตยะสัชินมุทหมานาภิกามุงภิกุนาสิมิติงวะนังสุกาอรุหะออุมหา อากูเวคันนสาตย์อุทันตขยับปามุขะอากูเทววิจคนาสมักตาคลากรฉามมิจกายาสสิโนทะเนหะคามชนโนโยนิสาบิวสติและเสตยสักายัสเพนนานันโตนิโนทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนมุระมานาภิกามุขิกุนาตวิปิริวณังเขมียอดุจตายามากันกา迦迦ญัสสิโนรมพิการลามาเซชาโชตินามาจากอสวานิมาณลติโนอากูอาถาคูบารณิมิตาและเสตยสักายัสเพนนานันโตนิโนทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนมุระมานาภิกามุขิกุนาตวิปิริวณ เรเตเทวานิกายาสเพนานันโตนิโนนามะวิเยนะอคังชุ่เยจันเยจัตที่ศาสหะ อบุชาติมกกนโอคาติมานาสวองทัเคโมคาตลังนาคันจันทวสิติตังุพัมารมาโตจุตตาที่มโตสหัสนกุมาโรติโสจาสบาติสมิจรังะหสมาโรกาังมาพัมนาพิติจัตจิุปปันโนสติมันโตพิสมากายโยริสติสุเพเอิสราคูปัญเจกวัจานโนเตสจัมมโตอาคาหิโตบริวาริโตเตจัสเพมเกนเตสินเทเทเวสภามเกเตมรัสเซนาภิกาวริปัสสัการธรรมมาธิยังเอาขันธะพาชาธาตะเคียนนาพันธะมัทุบโวสัมปันตบร พระพุทโกเมโกลชายอันโตสิจุโกจันทาสโสมชราวัตติพระกโชอเสียงวัสเศจจนจาสะพังอภิญายะวะวะกิจวานัจัุมาจโตอมาดิสัชชาสวงเกตเนรเตเทวะมารเสนาภิกันตาเตวิชาณธาบิคโวเตจะอัตปัมากรุงศรีวรมุรีตัสสาตาังวิตารเทกิหิปกามุเนสังนอมปอิชายุงสเพวิตารสังขามาพยาติตายสัสเโนมุทนาติตาภูเตหิสังกาเตชะเนสุตาติบนสุปจุลชัยยปกรณ ณโมเมพุทธเตชะสาราล้นะเตย,าารตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายปะระเมศุราสิทธิพามาจอินทาจ,จัจตุโลกาคัมภีราคกกาสมุทาปูตุงคังคาจัสมาชัยยาประสิทธิปัตุเต ชัยยะชยยณีธีอุจตีอุจตินาทีนาทีชยชยะคลตลนิสนิใสใสเสนะะมรุลาชพนาชีชัยชัยคัมพีรโสีนาเกศานากิบิสัตจพุตากาลีชัยยชัยุลิมิตาโกีชัยชัยสิงคีิุธาธานามุกจาชัยชยยวรุณาุกัสาตาชัยชยจัมปาทินาคากุลาคันทชัยชยยะคัจคนตุลงสุการาพุชงสิฮะพยัคาตีปาชัยยะชัยยะวัุณนาบุชัษยาตาชิตาชิตา ชยชยยะดนีสันตินสัทธาชยชยมังกรารัตยาพวเคชยชยยะอรุณายะเขชยชยนะาคาเสสุระพุชะเตชาชัยชัยยะพัมเมธทักณาชัยชัยยะราชาธิราชชัยชัยยชัยยะวัดวิ่งสัพพังชัยชัยยะอรหันตาปัญเจกปุถะสาวังชัยชัยยะมเหสุโรอาโลหาดินเทวาชัยชัยยะพระมาสุรโขชัยชัยยะนาโควิรุหโกลุบิรุปะโขจติมาลาวิอินโทจะเต อินโทจะเวนะเตโยจะกูเวโดวัลุโนปิจะอคิวายโยจะบะชุนโฮกุมารโอชาตาราตโกอาคาลัสะมหาเทวติติตาปะสะอัสยาอิสิโนสวกาสภาชายะนามูพอดุเตชายะทัมโมจะสังโฆจัตทัสปารโรจะชยะกังเอเตนะชายะเตเชนะชายะโสธิพอดุเตเอเตนะพุทธัเตชนาโคตุเตชยะชยะมังคลัง ชายโยปิบ okay, ุญเจสัตมโตอายังร <spe ัสจัปป so ิมโตบาลาชายโยอุโคสยังโพธิมเทวบูริตาชยตตาพระมคานนภะเสิโนชายโยปิบุญเจสตมโตอายังรัสจัปปิมโตบาลชายโยอุโคสยังโพธิมเทบูริตาชยตตาอินทานามเหสิโนชายโยปิุสัสมโตอายามรัสสะจัปปปิมโตบาลายชายโยอุโคสยังโพธิมเทบูิตา ชายยตาาสุปันนคนามิิโนชยโยปิพุษสะสิริปัตโตยมรสาจจปปิมัโตบาราชยโอุโคสยัมปพธิมเทบิตาชยตาานาคคันามิเฮซิโนชยโยปิบุธสะสิริมตโตยมารสจจปิมโตบาราชยโอุโคสยมปธิมเทบาโมิตาชัยยตาธาสัพพะมคัามิเฮสิโนชยันโตปุธิยมูเลยกยานังนันทิวะคโน เอวังตวังว <an> ิชโยโหหิชยาสุชายามังคะเลปะรัชิตาปะลังเกสีเสปะทวิโปคะเลวิเศเกสะพัพุทธานาอะคาปโตบาโมตินาคาตังสมุขสุมังคขรังสุผาตังทุติตังสุขโนสมุขโตจายุติชังจัพมาจานิสุปะริกินังกายกัมมังวจากัมมังปะริกินังปะริกินังมโนกัมมังปนิชเตปะริกินาปะริกินานิกตะวานะรพัตเถรปะริกินี เตอชาลัทธาสุกิตาวิรุหาปุถะศาสนีอโลกาสุกิตาโหธาสหสเพปิยติพีถือนำตุพนตเยเทวาเสิงชาในอธิกตาธิคายุกาสัทาของตูสุกิตาของตูสัมปทาละหันตูสัภสัตตาดังลกหันตูชิดนาสานังยาการจีปัตนาเตสังสเพปิปุเรนตูมโนรัฐาจุตัการเรปวัสตุวสังวัสสาวะราหกาโลกาสุปัตถวะเตสังนิวาเรนตูจัตสัมปทาละยาสุขังจิตสุขังอรหันตุเจถาละหังบุตรสุธิยามะบุตรสวดธรรมะอียามะสุดตัง เอวังเมสุตังเอกังสมยังพระวสุวัติยังวิหรติเชตตะวเนอนาแถปิณกษาอารเมตตาลัคโวพระควาพิคุมันเตสีพิขบวติพนันเตติเตมิคุพระควาตุปมัจโสสุพระวาเอตัตวะจอุบะทวาบิคเวตถสทาณานังอรุปะทวาปัจสถานะนังทิตาวะจาทาโทธรรมดิรตาธรรมนี้เมตตาสเพสังขาราอนิจจติตังตะลัคโตอวิสัพุจติอวิสเมติอวิสัพุจติวะวิสัมเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวันติวิภัชติอุตตานิการ อุปลทวารีคเวจตาคตา,านังอุดปทวารจตาคตา,านังทิตาวาสธาตุจตมิเตตาจามานีมิตาจเพตตะราลุกาติตังตะนาคตูอภิษฐรพจติอภิธษมเมติ อภิษฐุพชิตวาอภิเมตวาอชิกติเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิรัติวิภัชติอุตนนิกโรติสเพทตังขาราทุขาติอุปเทวะพิเครตราคาานังอุปทวะาาขานังทิตาวะสาธตธรรมานิจตาธรรมานิยมตาสเพธรรมานตตาติตังสถาตโตอภิสัรพชจติอภิษเมติอภิษฐรพชิตวะอภิษเมตวาอธิกติเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวรัติวิภัชติอุตนนิกโรติจะเพนธรรมานตตาติอิชัมโมจาปะ อธิตานนาวาขมือ,อยันทิพติงังเขนนะขัดตังบุคคลไม,ม่ควรคำหนึ่งิ่งุรงไปแล้วไม่มควรโมงสิ่งยังไม่ถึงเวลาตีตฐานม,มีนันตาปัจจเจนะขัดตัง สิ่งที่รู้มแล้วคือสิ่งที่รับไปแล้วสิ่งที่ไม่ถึงคือสิ่งนี้ยังไม่ถึงปัจจุบันนะจะโยทรบางตัดตัดตัดวิปัสสติอสังนิหารสกุปตังตังวิชาลุพุโรเยบุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันแม่ง่ายแม่คอนแคมนทำานั้นได้บุคคลพึงเจริญทำเรื่องนึกบุงเชิดอาเชวะกิจจะมาตับังโกชัดยามรังสเวพึงทำความเพียรในวันนี้ใครรู้จรูใครราจะรู้ความตาในวันพรุ่งนาฮิโนสังคารันเตเนนามหาเศนนนามจุนาเพราะว่าความผัดเพียรในมาตตอิจต มุนีเอ่อพระเทวตโตติสันโตจิกเตมุนีติเมื่อมุนีผู้สงบเม่ได้บุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความพไม่เกิดข้าในกลางวันกลางคืนนั่น,น,นแหละว,ว่าผู้มีดาวติหนึจรเลิศในกาชนิและบทสวดธ,ธรรมะสังเวขบัตสังเวขบัตเจาะเวกาขณะสปเปสังหาราณิจารังคคือเรื่องการจิตใจรูปธรรมานามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมาไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปไมีแล้วหายไปสปเพสังหาราลูกขาสงาคคือเรื่องการจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นทุกข์ทนยากเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สเพธมานาตาสิงชนานทั้งปวงที่เป็นสังขารไม่ใช่สังขารับนทสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอย่าคิดอย่าไม่ควรถือ,อว่าเป็นของเราของตัวตนเราอาทุกวังชื่อตตางชื่อเป็นของมายังยืนทุกวังบรรนาณรความตาเมีนของยังยืนอาว่าสั่งมายามบริจพังหลักาจากตึงพึงตายเป็นแท้บรรณะบริเอโยสานางเมชื่อตาองความชื่อของเรามีความตาทีจสุดรอบ ทิวตังเมอันนี้ตังที่งเราไม่ไม่เที่ยงบรรลังเมนีตังความตังเราไม่ของเที่ยงวาตะคนที่ตังเวทอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มีตั้งอยู่นานอเปตตะวิญญาโนคันปาสะจักวิญญาณฉุดโตอาเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสตจติจากนอนทับปัจวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงคาลังอีวะบดุดดังวะทมายน้องฟืนนี้รับทางข้าพิจมีได้อดิจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายมีเที่ยงหนออุปถัมวายธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วดับ เสื่อมเป็นธรรมดาบัชิตวานิโรชันตินขันกิดขึลย,ย่อมดับไปเตจังปะสมโมสุขโขคลองไปสงบระงรับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสัตสต,ตามาันติจะสารทั้งหลายทั้งปวงกำลัลงตายอยู่มาริสุจะมาริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เสียว่าห่างมาริสตามีเร้จากตายเช่นนั้นเหมือนกันนันที่มีเอชาสังย,ยโยความสงสารในความตายย่อมไม่มีแกเราเลย บริสุเมตตายังกิจจิกิยังกิจจิกุสลังกรมังสะเพยหิปัตยิกตตังบุญยงโนอรุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวะอสวิงชาในอาทิตกาติขายุกาสุกตาหอนตุสุกิตาหอนตุทุกขามุจจันตุมาตาปิตาสุกิตาหอนตุทุกขามุจจันตุสะเพยยติกาสุกิตาหอนตุทุกขังุจจันตุสะเพยอิยติกาสุกิตาหอนตุทุกขังุจจันตุสะเพปิตาสะเพยยขาสเพเปตาสุกิตาหอนตุทุกขังุจจันตุ สัพเพอจาริยุปัชยาสุกิตาโหตูทุกข์มูจันตูสัพเพนักขัตตาสุกิตาโหตูทุกข์มูจันตูสัพเพเทวาสุกิตาโหตูทุกข์มูจันตูสัพเพสมาตินังสมิชนตูโวบูชวบูชาลุงบูทวดนโมโพธิสัตโตฯอคติมายะอิติปะคะวานโมโพธิสัตโตฯอคติมายะอิติปะคะวานโมโพธิสัตโตฯอคติมายะอิติปะคะวา ปฏิธานคกถายาเทวตาสันติวิหาระว่าชินีถุเปยคเรปคเลตยิงเติงตาธรมมาทนเนะพระวันตุปุชิตาโจถิงกะลนเตทวิหารมันจเลเอดาจมาชานะว่กาจะพิโวสลามิกาธนปฏิอุปสกาคามาเจเทสารีามาตรสารสันพุทธาตาปจุเตยฉุชายเยปิจรสัมภว่าสังเสรชาตาทบูปปาริกาธรรมนียานิกังธรรมาวรังปกิจเตสเพปิทุกัสัตกะโลนตุสังขยังธาตุจีรังสัตังธรรมโมสัมมัตถราจะปุขลาสังโฆโหตุสมโควา ปิโนพุทธิ์จิงสปาบริยามาธรรมเมอริยาปวิทเตประสานนาโหตุสัมเพปิปิณิโนพุทธะศาสนีสัมมาชาลังเปรี้ยฉันโตกาเลเทวบรสตุภูฏิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมชานิงมัตตาปิตาจัตจราชานิจจานคันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะกถาทุกขปัตตาสิทุกขาพญปัตตาปฏิพยาโหตุกปัตตาชนิดโสกะโหตุสเปปิปานิโนเอตวาจาจามิจามิอเมหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสเพเทวานโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานนันตันตุตัจายาสีดังละขันตุสัพปทาเพรวรรพิรตาโหตุขัจตุเทวตาขตาสุมาคลักถาโหตุสพังสุมาคลังละขันตุสัพเทวตาสัพพุทธาทุภาเวนะโสติขนตุนิทันจดังโหตุสพังสุมาคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพัฒมานุภาเวนะโสติขนตุนิทันตรัง ผมตัวสภังสุมาคารังรักขันตัวสภาเทวตาสภะสังฆานุภาเวนะสสวทิมตัวนี้ันตลังสภีพุทธาพระปฏาเจกันันเจพลังอรหัตานันจเตชนารขัพันธิสโสสพุทธาพระปตาปเจกันนันเจพลังอาหันตานัเตชนะลขันพันิสโสสพุทธาพระปัาปเจกันันเจียพลังอหัตานัจเตชนารักขันพันธิตรสพโส จะเป็นพุทธาพระปัตตาปเจกันนันเจ็นพระปังอันันตานันเจเตชนาละขันพันธมิสประสจะเป็นพุทชาพระปัตตาปเจกันนันจพระลังนันตาันเจตชนาละขันพันธมิสปรสจะเป็นยุทชาพระปัตตาปเจกันันเจงพระลังอัหันตานันเตชนาละขันพันธมิสปรสจะเป็นพุทชาพระปัตตาปเจกันนันจพระลังรันตนันเตชนาละขันพันธมิสรปรสจะเป็นพุทชาพระปัตตาปเจกันันจพระลังันตานันเตชนาละขันพันธมิสรปโะส ด้วยอำนาจบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดฉายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเก้าทิฏฐวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเมด็จพระนางเจ้าสถิติกิพระบรมราชินรรชีนาถพระบรมราชชนนีพัน,น 1, ปีหลวงผู้สูดเดชสุรนคารายอขอในทรงใช้บุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แขวะข้าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแต่หลายด้านสุจริตมั่นคงเป็นสมาชิมันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติตั้งมั่นในพระธรรมควาอนขององค์สมเด็จพระสัมมมาาสัพุทธเจ้ ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีฉันขอเทพเทวดาทั้งหลายพูดได้อานุโมทนาสาธุการในบุคคลนี้โประสิทธ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพเป็นมงคลไป,งไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายดเสรษฐีทั้งฝ่ายชายและฝ่ายดาวและรวมถึงวัตถุมงคลที่สาสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนเปวยพุทพาาพลลธานุภาพเทวานุภาพและลิธินุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแกี่ยวกับคารพุทธชาตปรุารเรืองเทาธุก